สวัสดีค่ะโอมือโชเปอร์ค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะให้น้องออกกันนะคะมาแนะนำชื่อน้องควายแต่ละตัวให้พี่ๆได้รู้จักกันค่ะไปกันเลยค่ะว่าน้องควายนะคะมีชื่ออะไรบ้างนะคะ
ตัวนี้นะครับชื่อว่าหมูแงเรนะครับ เป็นหมูประจำบ้านนะครับ ชอบคนอื่นนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ชื่อว่าสองไฟครับ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อว่าหมูลีครับหมูลี มูเล
อ่าหมดเลยตัวต่อไป
ควายของเธอตัวผู้นี่ไงตัวที่หันตูดนะครับตัวที่หันตูด
ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไร หาพี่ชื่ออะไรลูก
ชื่อว่าพัตเลนะคะ ที่เหลือควายครับ
พาเตเลอ อ่ะตัวนี้ชื่ออะไร
หมูบอโทนะคะเนี่ยหมูบอโพนะคะ
หมูบโพตัวนี้แหละตัวเล็กๆนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้เกิดใหม่ใช่ไหม แล้วก็ตัวไหนอีกไป ไปแนะนำอีก
มีที่ตัวนี้ที่ชื่อว่า
ตัวนี้ชื่อว่า
หมูตอปลอค่ะ
หมูตะปลอ ตัวไหนอีก
นอนฟ้าค่ะ
พระเคคา
ส่งกันเลย
ทำไมเธอไม่ดักค่าจังเลยอ่ะ
มีคำช่วง มีแปดแหลนะครับ
หมูไปแล้ว
นี่ นะครับชื่อขาดูเปนะครับ
ชาดู
ที่รักของพี่พลอยนะครับ
อืม ก็ตัวไหนอีก
ตัวนี้นะตัว ตัวที่ ตัวหมูพ่อหลีนะครับ
ชื่อ หมูพ่อลี
อืม
มีตรงไหนอีก
ในถุงเนี่ย ไม่รู้ชื่อหมดยกเว้นตัวเล็กๆตัวนี้
ชื่ออะไรกันบ้างเอ่ย
ตัวนี้ หางขาด ตัวนี้นะครับชื่อว่าพาลิเมนะครับพาลิ
พลีแม่
นี่พาลิเมตัวผอมชื่อว่าหมูเวนะครับ
หมูเวนางสวยคนสวย
คนสวยของเขา
ตัวนี้
ตัวนี้นะครับ ขาวตัวนี้ครับชื่อว่าหมูวาเมนะครับคือ
หมูว่าไหม
หางขาวนะครับ ชื่อว่าหางขาว
ตัวเล็กเนี่ยไม่รู้จักเหรอ
ไม่รู้จัก มันออกมา
เกิดใหม่ใช่ไหม อ้าวรู้ชื่อหมดแล้วใช่ไหมมีตัวไหนที่ยังไม่ได้นำอีก
ไม่มี มันกลับไม่หมด
ยังกลับไม่หมดเหรอหมดแล้วมั้ง
ไม่ไม่ไม่ ยังมีอีกตัวหนึ่งคือตัวนี้ตัวเล็กๆอ่ะ
โอเค
ดูเนี่ยที่เป็นควายตัวผู้ของคุณอ่ะ
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย